เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ยอดนิยมตลอดกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะปีไหนพศไหนนะคะ ก็ไม่ตกรุ่นนะคะ คือรถ Suzuki สวิฟ นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วิ่งไปเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาชมรถ Suzuki สวิฟ คันนี้กันนะคะชมพร้อมกันเลยค่ะ นะคะ ในส่วนของหน้ารถนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ลูกค้า นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ แล้วก็ตาซูซูกินะคะ อย่างนี้เลยนะ รถคันนี้นะคะ ดั้งเดิมคือเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะคะ คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะมีสเกิร์ตแต่งรอบคันนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ว่าลูกค้าได้ไปนี่คุ้มมากเลยนะคะ รถใช้งานน้อยมากนะคะคันนี้นะ มาคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านหน้านะคะ อย่างนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ โอเค นะคะ บอกเลยนะคะว่าด้านในนะคะ คุมโทนเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าขานะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกอัตโนมัตินะคะ แล้วจะมีระบบ central lock นะคะ นะคะ รถคันนี้นะคะ ถูกใช้งานไปแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ลูกค้าขา บอกเลยนะคะว่าใหม่ทุกจุดเดิมทุกจุดแน่นอนค่ะค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานแท้เลยนะคะ ลูกค้าขา เบาะผ้านะคะ คุณพิเศษของเขาก็คือนะคะ จะคลายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ นะคะ ด้านในนี่ถือว่าใหม่นะคะ ลูกค้าขานะนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถนี่ค่อนข้างกว้างนะคะ ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าขา เบาะนะคะก็สามารถพับเก็บได้นะ นะคะ เบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ดูนะคะช่องเก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะเก็บอย่างนี้นะ นะคะ เก็บเบาะพับลงนะคะ หรือลูกค้านะคะจะใส่ของนะคะ นะสะดวกสบายมากเลยนะคะ ต่อการใช้งานนะคะ ไม่ยากเลยนะนะคะ คล้ายๆกับอาทรงเนี่ยคล้ายๆกับ Honda Jazz นะคะ พับเบาะได้เก็บสัมภาระได้เยอะได้กว้างนะคะ ลูกค้าขานะ บอกเลยนะคะว่าใหม่นะคะคันนี้นะคะ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะคันนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้สองตัวนะคะ เวลาลูกค้าถอยหลังนะคะ มันจะกันนะคะ กันลูกค้าชนด้านหลังเนาะ นะคะ บอกเลยนะคันนี้นะคะ คือเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรื่องประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่องกันต่อนะคะ มาตามเอมมี่มาเลยค่ะ วันนี้นะคะ เอมมี่มาพูดสดด้นสดแบบเรียวๆเลยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนี่ขออภัยด้วยนะ โอเค นะคะตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องกันแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าห้องเครื่องนะคะค่อนข้างใหม่นะคะลูกค้าขา นะคะ ดูนะคะว่าใหม่มาก นะคะ คานนะคะเป็นคานเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีรอยถลอกแต่อย่างใดนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ น็อตนะคะเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะไม่เคยถลอกไม่เคยถูกการไขเลยนะคะ นะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะคันนี้นะคะราคาผ่อนถูกๆนะคะราคาผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาท นะคะ ดูการันตีเลยนะคะว่ารถไม่เยิ้มนะคะรถไม่เยิ้มนะคะไม่ดังนะคะเครื่องนี้เงียบสนิทแน่นอนนะคะไม่วิ่งเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน โล นะคะโอเค นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะชอบ Suzuki Swift นะคะสีขาวคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะไม่เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะติดต่อได้ที่เบอร์นะคะศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หกนะคะหรือนะคะอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะมาได้เลยนะคะที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะเลยมา ยี่สิบ เมตรนะคะจะเจอกับพวกเรานะคะทีมพลอยนะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะแล้วเรามาพบกันนะคะเอมมี่มีโปรโมชั่นดีๆรอลูกค้าอีกเพียบเลยค่ะวันนี้มีเพชรโยนนะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ